ผู้เฒ่าสองคนนั่นถือผ้าเขามา
ค่ะ ค่ะ
ถามเพิ่นว่าผ้าเขานี่จะไปไส
ค่ะ
สิไปกำนันเพิ่นว่า
ค่ะ
หากเป็นใสหมูเป็นทอนเป็นทอน
ผู้เฒ่าเอาผ้าขาวมา เอาใส่หมูมานำ
ใส่หมู
สิเอาใส่หมูไปให้กำนัน
ให้ไปกำนัน
แล้วก็ให้ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
ตัดเป็นทอนเป็นทอนเพิ่นว่า
ค่ะ เป็นจังสันแม่นบ่
แม่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ อยู่กับเจ๊ตังคนภูไทย แล้วก็เจ๊ตังพารวย แฟนเพจแนวทางโชคลาภด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะไปติดตามนะคะ ตัวเลขกับแม่ยงนะคะ อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เส้นทางที่จะไปนาแม่ยงนะคะ ค่อนข้างลำบากนะคะ โอ้รถก็เป็นห้อยเบิร์ดพี่น้อง แต่ว่ากระสูเพื่อ เอฟ ซี นะคะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สมบกสมบันเด้พี่น้องเอ้ย แม่นว่าเบาเด้ มันไปยากลำบากนะคะ แต่ว่ากะ ย่าน เอฟ ซี พลาดนะคะ เราก็เลยต้องไป นะคะ รถเจนี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกรอยขูดขีดเต็มเลยตอนนี้ นะคะ แต่กะ ก็จะได้เฮ็ดสีใหม่แล้วล่ะเบิ่งแล้ว สีรถนี่นะคะ เนี่ยมันขูด หางรถนะคะ เป็นห้อยเบิดพี่น้อง เสียงอะไรอ่ะ อยู่ใต้ท้องใช่ไหม มันเหมือนมีอะไรอยู่ใต้ท้องรถหรือเปล่า แม่นปะ มาหาแม่ยงค่ะ จอดนี่ปะ ไม่ใช่ไปหมองเก้าก็ได้ มันไปได้ก็ไปรถ มาอีกแล้วแม่ยงกับสิว่า แม่ยงน่าจะอยู่หน้านะคะ โอ้เพิ่นตากเขาเพิ่นตากเขาไว้นี่ โอ้ แม่ยงนะคะ ตากข้าว ไปเส้นเดิมคือเก่า อืม จะได้พี่น้อง โอ้มาแล้วนะคะ จึ๊บมาอยู่บ่เนาะคนคนอยู่บ่เนาะบ้านนี่มีใครอยู่ไหมเนาะอยู่อยู่บ่แม่ยงจะบอกได้ว่าว่าท่านได้มาแตาหน้าอยู่โอ้บ่ท่านได้มาแตาเฮือนนึกว่าบ่มาแตาเฮือนบ่แม่นดอกรุ่นนี่กินข้าวแล้วบ่พ่อ
ยัง
โอ้เศร้าบ่มื้อนี้
กำลังสิขัวหนูอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าเอามาขายให้แน่นะหนูอยากขัวหนูแหม
นี่ก็ซื้อมาเด้นี่กัน
แน่ใช้เบิ่งคือตัวใหญ่แท้ป้าดเท่าไรนั่น
ร้อยหนึ่งเนาะ
ห้วยซื้อจักหาโตบ่ดีบ่คือโตใหญ่แท้
ตัวนี้
ป้าดพี่น้องเบิ่งบักพริกแม่ยงงามงามเบิ่งถ่ายบักพริกให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะฮะเฮ็ดหยังกินพ่อ
หัวหนูนั่นแหละ
ขัวหนูบ่โอ้ยเดี๋ยวสิทากินขัวหนูซะก่อนดอกพี่น้อง <laughs> ทากินขัวหนูซะก่อนเด้อท่านผู้ชมค่ะ
ตากินหัวหนู
เฮ้ยเพิ่นว่าว่าท่านได้กินข้าวเช้าเนาะเฮาก็บ่ทันกินเนี่ยคือกันเอาคือเอาหน้าต่างมาไว้พี่บัดนี้
อันพดพดออก
เพิ่นเปลี่ยนใหม่ติ
เปลี่ยนไม่รู้พ้นแหกอะไร
ฮะ
มันแหก
เอาคือบ่อันกรอบบ่เอาไว้คือเก่าแต่ว่าเปลี่ยนหมดแผงเลยติ
รักน้ำมันแล้วมันปลดออกไปถิ่มหน้าซะผลว่าว้าย
โอ้ <laughs> คือเว้าสมัยแท้แม่ว่าดีจ้า
มาชมบายสวัสดีค่ะ
นั่งงองนี่ล่ะเหมาะบาดนี่คือเย็นดีแท้พี่น้อง
เย็นดีจ้ะ
เย็นเย็น
ที่ละมาประทันพัน
ฮะ เอ้านึกว่าฝันแล้วเนาะข้อยฝัน
บ่
ข้อยฝันเห็นเจ้าเนาะข้อยก็เลยว่ามาหาแม่ยงว่าแม่นเราฝันละบ่ข้อยว่า <laughs> เอาคือคือเห็นหน้าแม่ยงเนาะบาดนี่ว่ะสิแม่นเราฝันละบ่ย่านเจ้าว่าคือนานมาแท้ข้อยฝันแล้วจะว่า
อืม
เออ
ซื่อๆอยู่เด้บ่ทันเห็นหยังเพิ่นบ่เขาก็บ่เขาเด้
เป็นแนวใด หึ
บ่ทันได้พันหยัง
มันเป็นแนวใดล่ะเพิ่นคือบ่อันนี้
จ้า
บ่
มันยังลายมือค่ะ
โอ
คือแต่งตัวงามแต่มัน
้ อืมคนงามเนาะ <laughs> คนที่ถือเลขได้นี่หัวถ้าเบิ่งงวดนี่ถ้าเบิ่งจันจ่อมาเนาะส้มวิวมานับขางทางพี่น้องลูกชายพามามากับลูกชายนี่
ถามเพิ่นว่า
อ่อนแอได้นี่อ่อนแอได้นี่
ถามเพิ่น
ไม่
เพิ่นมาแน่อันคือมาคนละเทื่องแต่อัน
ฮะ
คือมาคนละเทื่อก็ถามผัวจ้ะ
เอาให้จะได้เลย
อันบ่อัน
เออ
คือมาคนละเทื่อผิดกันบ่ข่อยว่า
พลว่าจะได้
บ่ได้ผิดแล้วครับเพิ่นว่า
บ่ได้ผิดแล้วครับบัดนี้
บ่ได้ผิดเพิ่นว่าอันคือบ่ให้เรามานำหรอกข่อยว่า
<laughs> อืม เออ
นั่นอันข่อยอยู่นาเพิ่นว่า
ไปอยู่หน้ากับอุบาทโพดเนาะแม่เนาะบ่สนใจใยดีคนโอ้จะคือคนบ่ฮู้จักกัน <laughs> เอาเอาจังซั่นก็ได้เนาะพี่น้อง
ตามเพิ่นว่า
เอามักแบบใดก็
สงสัยสงสัยผิดกันได้นี่บ่
มันบ่ได้ผิดดอกแม่เอ้ยบางเทื่อก็อยากอยู่ผู้เดียวนี่แหละเขาก็อยากอยู่ผู้เดียวเฮาก็อยากอยู่ผู้เดียว จัดไปตามคำขอ ดีบ่จะว่า
ไปเอามาล่ะเคยมานำกันล่ะไปขับคนละคัน
เนาะ เอาก็อย่าดอกจะไปเว้าเถอะพี่น้องสิบ่ถูกเลข
เออ คนก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆข้อยว่าข้อยบ่ทันได้ฝัน
จ้าแม่ อืมคนมาหาแม่บ่
มาลางคนเขาก็มานบมาไหว้อยู่เนี่ยมาขอได้ก็จะ
อืมมาใส่มาใส่มาขอน้ำเที่ยงเฮานี่บ่
มาขอในเถียงนี่แหล้ว
บ่แม่อืม ภูมิดีของอีแม่
หาเพิ่นถือนำเพิ่นว่า
ค่ะ
บาดนี้เขาก็มาถือเป็นสามแปด
หึ
สามแปดบ่มันออกว่าเลขลาง
แม่น
อืม
เขาได้จั่งใดสามแปดเขา
อันเขาก็ว่าเขามานบอยู่นี่นะเขาว่า
เอา เอฟ ซี ที่เจ้านั้นมาน่ะ ว่าเขาถูกสามแปดเขามาขอเอาอยู่เถียงอีแม่นี่บ่
เอออันบ่อันไทบ้านอิหยังล่ะมาก็
แล้วขอหม้องใดอันนี้พาเอฟซี
นั่งอยู่นี่
ไปเบิ่งแหน่
หมดแล้วเขาก็นั่งอยู่นี่นะ
สาธุขอเจ้าที่จั่งซี้บ่
เออ
อืมมันลอยมาบ่ฮึจั่งใดฮึว่า
ไปจักนำเพิ่นแล้วข้อยเลยว่าเพิ่นอยู่ไสเพิ่นถามข้อยน่ะ
อือ อืม
เลาอยู่เถียงข้อยว่า
ค่ะ
โอ้อัน บ่ได้ปลูกอันเรือนให้เพิ่นว่าบ่ บ่ได้ปลูกเรือนให้เพิ่นว่า
ค่ะแม่
ว่าสิปลูกให้อยู่เลาบ่เอา
เอฟ ซี ว่าเอาว่าให้ปลูกบ้านให้แม่โยงเว้าอยู่ว่าเพิ่นบ่อันนั้น
เพิ่นบ่เอาเดะ
อืมเพิ่นบ่อยากได้บ่แม่
เพิ่นบ่อยากได้ข้อยว่าสิซื้อเสาน้อยๆ
อื
สี่ต้น
ม
ให้ หลังก็สีสีแดง
เฮ็ดเรือนให้หลังงามๆแต่บ่หลังใหญ่ซี้บ่ค่ะ
เฮ็ดงามๆเพิ่นน่ะบ่เอาเลาว่า
เพิ่นบ่มัก
อืมน้องอยู่ธรรมชาติเราเลาว่า
โอ้บ่
เทิงข้อยก็บ่มักคันข้อยเห็นเห็นเห็นเรือนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเรือนพี่น้องเนี่ยข้อยคิดย้าน
อืมแม่บางคนเนาะแบบว่าคันเรือนงามหลายก็
ในตาข้อยข้อย
มันก็เพ่งคนเพ่งเล็งเนาะ <laughs> งามหลายก็เพ่งเล็ง
เลี้ยวไป แดงจึ่งคืง บ่มักแท้
จัก จักเอาเงินมาแต่ไสมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานจั่งซี้นะ
เออ
บางคนเขาก็เพ่งเล็งได้ว่าเอ้า
เอออันปลุกได้อันนี้อันนี้
จั่งซี้นะจั่งซี้มันธรรมชาติดี
อันเขาว่าไปปลุกอันให้ลาวเพิ่นว่า
หม้องกดกล้วยนะบ่กกกล้วยนะบ่
เออ เฮ็ดก่อน
ค่ะ
ข้อยเลยถามเลาความฝันน่ะเลาบ่เอา
ค่ะ อืม
ธรรมศาสตร์เราลาวว่า
ค่ะ
เลาว่าธรรมศาสตร์เราบ่อยากได้
อืม
ว่า ลางคนก็ว่า เมื่อวานนี่บ้านหนองบัวว่ะ
ว่าจั่งใด
เขาก็มา ถามข้อยก็ว่าข้อยบ่ฝัน
เขา เจ้าเว้าให้ฟังแต่ฝันแต่มื้อแรกอันนั้น
ฝันแต่มื้อแรก เขาก็มาข้อยว่าข้อยบ่ฝันข้อยว่า
อืม
บ้านหนองบัวสองคนว่ะ มื้อซืนนั่นผู้หนึ่ง แต่ว่าข่อยบ่พันยาบ่ทันให้ข่อยว่าเออ เขาก็มา
ให้ให้หรือบ่ให้ก็คือแม่นี่ยังบ่มั่นใจ แต่ว่ามื้อนั้นแอดมินมาทายแม่หักว่าแม่ฝันฝันต่องวดเห็น
มันว่ามัน เออพันพันตามมื้อนั้น
เห็นซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ให้เป็นตัวเลข
แม่น
เพิ่นมาในรูปแบบที่ว่าจะได้ก็แม่อันผู้เฒ่ามาสองคนซื่อๆกับอันใส่หมูกับใส่พระธาตุนั่นแม่นบ่
ผู้เฒ่ามาสองคนเออ ใส่ใส่ผ้าฐานเออ
ตัดเป็นท่อนๆนั่นบ่ค่ะ
ตัดเป็นทอนเป็นทอน
อันนั้นคือฝันต่องวดเนาะ
พันต่องวดนะ สมมติว่าสิเลี้ยงมื้ออื่นเช้ามื้อแลงก็พัน
อืม ค่ะ
มื้อนั้นก็แต่มื้อพุ่นมาแล้วก็บ่พันเลยเฉยๆอยู่
ฝันก่อนเลี้ยง
พันโกนเลี้ยง
ห่วยบ่แม่นเพิ่นให้อันนี้บ่เนาะบาน
จัก
บ่ทันได้ได้อยู่ขนมอันเป็นแท่งอันนั้น
หาอยู่ในตึกเช้านี่ว่า
คือบ่เห็นหนูว่ะ
จัก
หนูก็เบิ่งอยู่อยู่ร้านค้าอีแม่
อันเป็นแท่งแล้วทางในมันสิโกนเนาะ
แม่น
นั่นล่ะมันเป็นสีชมพูสี
เขาเฮ็ดหลากสีอันข้างนอกมันน่ะนะเขายำกรอบเปาะเปาะดอกหักตบตบแม่
แม่น นั่น เขาว่าอันบอก อันร้านนี่เนี่ยนี่
จ้า
แล้วมากันมึงไปตึกอันมึงเห็นเนี่ยคอยลงมามาถามตึกบ่มีเขาว่า
บ่บ่มีแม่เดี๋ยวนี้บ่มี
มันจะเป็นสีหันสีนี่สีขาวมีสีอันนั้นมีสีชมพู
ค่ะ ขาวเขียวแดงส้มเนาะ
แม่นแม่น
มันสิเป็นจะคือสายลุงนะ
นั่นล่ะคนละขึ้นเห็นมันตัดเป็นทอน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 
ค่ะ อืม
เพิ่นละว่าใส่หมูสิไปให้กำนั้นกำนี่มันเป็นหยังล่ะเพิ่นว่า
ค่ะแม่
รู้จักแล้วว่าบ่เคยพันจักเทื่อนี่ซั่นดอก
อื ม
แต่หมู่นั้นมาก็บ่พันเลย
ค่ะ แต่เมื่อนั้นมากับบ่ฝันเลย
บ่พัน
ฝันฝันเมื่อนั้นได้ตีให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ได้พี่น้อง เนาะแม่เนาะ
แม่น
เฮาได้ตีเลขให้ เอฟ ซี ตัวใดก็มื้อนั้น
เฮาตีเก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าสองจื้อหมดอันความตีอยู่อันนั้น
ค่ะ อืมหนูหนูเขียนแล้วบ่เบิ่ง เดี๋ยวคือบ่ได้เขียนมื้อนั้นเนาะ
บ่ได้เขียนติ
ลืมเอาสมุดมาบ่ได้เขียนดอกมั้ง
ว่า บ่ได้เขียนบ่ได้เขียน
อืมพี่น้อง อันนี้คือสรุปแล้วแม่ว่าในฝันแต่ว่าฝันแต่ตองวดมื้อนั้นล่ะ
ยังบ่พัน พันแต่ตองหวนมื้อนั้น
อืมสงสัยพ่อได้เขียนแม่ย่องเขียนให้ เอฟ ซี ก่อน
อืม
เพื่อเขาเจ้า
หาเขาสิให้ลอตเตอรี่
แม่น แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นกะอันนั้นมาตลอดเนาะแม่เนาะ
แม่น
เพิ่นมาหาแม่ตลอด
มาเรื่อยๆ
โอ้
เพราะว่าข้อยบ่พัน
เอาพี่น้อง
จักแล้วไก่หมูเพิ่นสิให้ซั่นเนาะเดี๋ยวนี้บ่ทันได้พันพันแต่มื้อสิเลี้ยง
ค่ะ ก่อนเลี้ยงเนาะค่ะ
ก่อนเลี้ยง พันมื้อแลงมื้อเช้ามาก็มาเลี้ยงเพิ่น
ค่ะ บ่ฝันหยังปกติอันแม่เลี้ยงแล้วแม่ฝันเด้
แม่น อันนี้พันก่อนเลยอัน
อืม เนาะ
แต่เก่านั่นสิเลี้ยงเพิ่น แล้วก็เขาความพันแล้วมื้อแลง
ค่ะ
อันนี้เพิ่นบัดมาเขา เลี้ยงซะก่อนยังมาอันนี้
งวดนี้ผัด
บ่ทันได้เลี้ยง
เขาก้อนเลี้ยง
เขาก่อนเลี้ยง
งวดก้อนผัดเลี้ยงแล้วผัดฝัน
เลี้ยงแล้วจังพัน
อ้าวงงเด้อบานนี่พี่น้อง
<laughs>
งงแอดมินงงเด้อบานนี่
มันบ่ทันได้พันหยังให้ได้จื่อๆอยู่นี่
จังได หนูละว่าห้อยหนูละฝันว่าแม่ยงถามหาหนูหนูเฝ้ามาแล้วมื้อเช้านี่
ความพันน่ะ
ห้อยเฝ้าได้บอก คิดว่าจักเห็นหน้าแม่ยงห้อมๆอยู่หนูว่าแม่ยงจมหาหนูหนูคิด หนูก็เลยว่าไปอันพาแม่ไปอันถ่ายคลิปน่ะนะว่ะบ่แม่นแม่ยงแล้วว่าคือนานมาแท้แม่ฝันแล้ว
<laughs> เอ อบ่ฝันบ่ฝัน
จักหมายความว่าจังใดพี่น้องข่อย
ยังบ่ทันได้ฝัน
คิดไปเองบ่คือข่อยฝันข่อยก็บ่มั่นใจ
<laughs> แม่นคือจักมาบ่ <laughs>
หนูก็เลยบ่มั่นใจว่าหนูฝันหรือบ่ฝันเดี๋ยวนี้ เป็นเบอร์เบอร์ไหม
มันบ่ฝัน
อยาก บ่แม่นอยากคือมีคนมาฮ้องว่าอัน ไปหาแม่ยงแม่ว่าฉันอิหยังจั่งซี้ล่ะ
ความฝันน่ะ
จักฝันหรือบ่ฝันว่าเป็นลืมๆตื่นๆจั่งใดบุนี่ เพราะว่าเมื่อคืนนี่หนูนอนประมาณเที่ยงคืน อืม
มันมาแต่ไสจังสิได้นอนเที่ยง
เอาหนูก็อยู่เรือนน่ะแหล้วหนูเฮ็ดงานหนูเปิดร้านเฮ็ดผมพร้อมแม่
โอ้ โอ
พอได้ค่าน้ำมันสวยขึ้นเนาะอะนะ
้
<laughs> คนสวยเลยแม่
<laughs> ว่ากันปัดหยุดบาดนี้ประเทศอันนี้อีกเฮ็ดผมอีก
โอ้ยปิดมา สองสามปีแล้วเด้ ลูกค้าก็มาเฮ็ดผมมันก็เมื่อยเนาะก็มานั่งตัดคลิป
แม่นติ
เฮ็ดเพื่อความอยู่รอดซะก่อนเลขก็บ่ถูกเนาะ
<laughs>
อีหยังก็เล่าฝันใหม่ก็ดูตีตัวใดก็ว่าหัน
เอ อพันอันตี้นั่นนะเก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์ อืม สีนะแม่เนาะ
เอ
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์แล้วก็อันเก้าศูนย์ตะแล้วก็เก้าสองตะคันสิ
โอ
มันผ่าเขานี่นะ
้ เก้าเก้าสองเอาอยู่บ่ เอาจากเก้าศูนย์กับเก้าสอง
เอาแต่เก้าสองเก้าศูนย์ไปจังซั่นล่ะ
บ่
เอ้ย
ไม่สิบ่แม่ ไม่สิบ่
จังซั่นล่ะ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเขียนเลขให้ก่อนเด้อ ให้ พี เอฟ ซี กะสรุปว่า เพิ่นยังบ่ทันได้มา
ยังบ่พันเพิ่นบ่ทันให้
จ้ะ มันก็สิลักษณะแบบว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ให้
ยังบ่ทันให้
ฮอดยามเพิ่นก็สิบ่มาบอกอยู่บ่
มาแล้วก็ยังว่าคันบ่ให้แต่เนินอย่าหลงลาว่าอย่าลืม
โอ้ เพิ่นเว้าบ่แม่
อืมมันยังใกล้อยู่เด้ล่ะว่า
มื้อนี้เป็นวันที่
ยี่สิบเอ็ดบ่แม่นน่ะ
จ้ะแม่ ไม่รู้มันยี่สิบสองบ่
ยี่สิบสองบ่
เจ๊ตังก็ลืมเบิ่งมือเด้นี่พี่น้อง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ค่ะ
ยี่สิบ ไปตลาดนั่น ยี่สิบเอ็ดเยแม่นมันยี่สิบสองมัน
ค่ะ ห้อยปกติเพิ่นเลี้ยงห้อยมันหลายมือแล้วหนูว่าแต่พัดเลี้ยงมานี่จักมือแล้วค่ะแม่
อืม นู่นก็หลายมือ
บ่แม่นสามแล้วบ่
สามมือแล้วมึงเนี่ย
แต่พัดหนูมาทายหนูว่าสามมือแล้ว
สามมือแล้ว สามมือนึงแล้วก็บ่ทันไหเลยเฮ็ดบาป
ที่แรกเนาะ
<laughs>
ย่าเพิ่นมาเข้าฝันเลยพี่น้องเอ้ยคู่เทือน่ะเนาะแม่
อืม อันเลี้ยงแล้วแล้วเพิ่นจักมาเขาอันเนี้ย มาเขายำเขายำอันนี้อัน
ค่ะ
ยำมื้อเช้าจังเลี้ยง
อืม เงียบมิดอิมซิมบ่
เนี่ยไม่เอ็มซิม เราบ่ตัวหน้าเรามาเรามาได้เราบ่
บ่
อันนี้ คันบ่พันก็คือบ่พัน
กะให้พี่น้องอันลองลองพิจารณาเบิ่งฝันแรกเด้อพี่น้องมันก็บ่แน่เด้ เพิ่นอาจจะให้เฮาคิดฝันแรกเพราะว่า เพิ่นให้ฝันก่อนที่สิเลี้ยงเรื่องของเรื่องงวดนี้มันจะมาแปลกหรือเปล่านี่
ทั้ง
เพราะว่าคุเทื่ออันนั่นเลี้ยง
ผู้เทื่อนั้น ค่อยเลี้ยงแล้วก็มาพันละบานพันตองว่ะ
เลี้ยงนี่เจ้าฝันเลยนะคุเทื่อ บัดนี้พัดคือ
อันนี้บ่ทันได้เลี้ยงอันพันก่อน
ค่ะ อ๋อจะได้ล่ะพี่น้อง มันแปลว่าจะได้ เอาพี่น้องผู้ใด้เข้ามากะลองตีความฝันแม่ยงเบิง
จักแล ว
ฝันนี่แม่บอกว่าจะฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าจะคนก็แม่
สอง
อืมเพิ่นแต่งชุดแบบใดคะ
ก็แต่งชุดคือยาแหละแต่ว่าเราบ่เก่าผม
อืม
เรามัดผม แบบอันเราบ่เก่าแต่ว่ายาน่ะอยู่เถียงได้ยา
ค่ะ
เรายิ้มอยู่
ย่านั่นอยู่เทิงเถียง
ยาน่ะอยู่เทิงเถียง
อีกสองคนน่ะอยู่ข้างล่าง
อีกสองคนอยู่ข้างล่าง
เป็นสามคนคนแล้วที่เว้า ที่เว้านี่ก็เป็นสามคนคนแล้วเนี่ย
บ่ซ้ำบ่นำเอาแล้วกับยา
ฮะ
ยายาลาปัด อยู่เถียงอยู่นี่แหละเราบ่ได้ไปไส
อืม อ๋อบ่นับเอา
มานำเอาแหละ
นับเอาแต่สองคนนี่นะ
เอาสองคนในตีเพิ่นมานี่
อ๋อ ค่ะแม่
เสียไปกำนั่นก็ยังว่า อันผ้าเขาเนี่ยมุ่นปิงมันผ้าเขานั่นมุ่นได้
ค่ะ ผ้าขาวนี่กลมๆคำว่าม่นนี่แปลว่ากลมนะคะถ้าถ้าเป็นภาษาบ้านเฮานี่คือกลม
อืม
คนไทยเขาบ่ฮู้ว่าม่นแปลว่าหยัง
<laughs>
<laughs> ของเฮาคำว่ามนนี่คือผ้าเช็ดหน้า <laughs> ผ้ามน แต่ว่ามนพระธาตุนี่คือพระธาตุมันจะกลมๆค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
เนาะแม่
จ้า
ฮะถึกบ่นี่ถึกบ่
เด็กเด็กเด็กเออ
ค่ะ
นี่แหละซื้อเบิ่งตัวนี้แหละ
ให้ซื้อเบิ่งบ่แม่ มักตัวใดมากที่สุดคุณแม่คะ
มักหมดเลขอยู่นี่เดี๋ยวนะ
อันที่ฝันเนี่ย ฮะ
มักหมด
มากเมิด เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์นี่ข้อยมักอยู่
ค่ะ ค่ะ เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ถ้าสองตัวนี่ตัดเล่นเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แน่หนูลืมเขียนเก้าเก้าบ่นี่ เอาใส่อยู่บ่
เออเก่าเก่าบ่ได้เขียนว่าเก่าเก่า
ฮะ ตัว เอฟ ซี ผาด เดี๋ยวเขียนให้ก็ได้พี่น้อง เตือมันผ่านเนาะแม่เนาะ
เออ
ต้อง เอาให้ครบ แต่ถ้าเอาบ่ครบผัด มันสิมักสิออกตัวที่บ่เขียนเด้
แม่น
มันมักเป็นจั่งซั้น
เอาเก่าเก่าแล้วว้าย
เฮาเว้าอยู่แต่เฮาบ่ได้เขียนเห็นบ่สองหนึ่งน่ะ เฮาบ่ได้เขียนเบิดสุโต
อืมแม่น
หากรนั่น เอฟ ซี ว่าไม่เห็นเลย บางครั้งอ่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องพิจารณาซอยกัน เพราะว่าบางเทื่อเขียนหลายผัดว่าหลาย
แม่น
เขียนหน่อยผัดว่าเขียนบ่เบิด
แต่ผู้ตีเอาโอ้ยเขาตีเขาเนี่ยมันก็เสือ เพราะว่ามีเหล็กสี่ตู้เขาก็มาเสือนหกหนึ่ง
จ้ะ
สองหนึ่งมึงเนี่ยเขาเอา
เนาะ
สองสี่
ค่ะ
สี่หกเขาเจ้ามันว่าเขาวนไปวนมาเลยเหล็กสี่ตู้นี่
ค่ะ ก็เจ้าสลาดนะแม่
โอ้
ผู้ใดบ่ถือกับผู้ใดว่าโง่ดอกแต่ลืม เขาเอิ้นว่าเราลืมเนาะ เราไม่ได้โง่นะแต่ว่าเราบางครั้งเราก็ลืม บางครั้งเขาคิดโตนั่นโตนี่ก็พอซะก่อนมันหมดงบอีหยังประมาณนี้นะมันจะเป็นจังซั่นเด้
แม่
อันนี้เว้าส่วนโต
เขาก็ว่าเหล็กสี่ตู้นี่มันนานง่ายเขาว่า
เว้าส่วนโตเจ้าของดอกว่า
เขาบ่เขาบ่ซื้อหลายตู้ว่างั้นเขาซื้อเอา
อืม
สี่ตู้ซับไปซับไปซับมา
อืม มันก็เข้าเนาะสี่โตเนาะ
มันก็เขาแต่ เอออันนี้พันแมนอีหลีอันปัญญาว่าโอ้
โซ่ให้ เอฟซีว่า แม่เอ็นเอ็นไว้สิ
ย
ตั้งไว้สิอืม
อันนี้อันทะเบียนรถฝนตกออกอัน
ค่ะ
อืม แมนคนเรา
นี่เด้อพี่น้อง เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ เห็นบ่เนาะท่านผู้ชม อ่ะ ดูชัดๆนะคะ ว่าจะได้ก็แม่ผู้เฒ่าสองคนบ่
เห็นบ่ ผู้เฒ่าสองคน
อ่ะ ผู้เฒ่าสองคน ก็เลยตีเป็น
ตีเป็นเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
แล้วก็เก้าศูนย์
ค่ะ เก้าศูนย์
เก้าสองลองบังเก่าเก่า
เก้าสอง เก้าเก้า ชัดบ่พี่น้อง ตามทุกช็อตเลยนะคะ
แต่ว่างวดนี้บ่ได้เอามานี่นี่บ่ทันได้พันเดียวนี่
ค่ะ
นั่งซื่อๆอยู่ คัน
มันเป็นหยังล่ะคือบ่พัน
คันพันนั่น
อืม
เราสิบอกโลดเราบ่ให้อำ
ค่ะแม่
อย่าอำเด้อเราว่า
อื
บอกเพิ่นไปโลดเราว่า
ม
ยังว่าเราเว้าง่ายก็ยังว่า เราบ่ให้อำมาหยังบอกเพิ่นไปโลดเราว่า
ที่แน่ๆนะคะ พี่น้องความฝันของคุณแม่นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดได้เบิ่งอ่ะ ผู้ใดจับจุดใดมันเข้ามาแล้วเจ็ดงวดใช่ไหมแม่
เฮ็ดงวดน่ะ
เจ็ดงวดติดอีแม่ว่า และ เอฟ ซี นี่ก็ถือมาตลอด แม่นบ่
แม่น
บางท่านที่เบิ่งในกล่องอ่ะอาจจะบ่ถือแต่ว่าเอฟ
มาเถอะ
ซี นี่มาหาฮอดเฮือน
ฮอดเรือน
งวดที่แล้วนี่เขาทั้งบนทั้งล่างบ่
มาหดหน้าเขาทั้งบนทั้งล่างได้
ค่ะ คือเขาหูจักฮอดหน้าแหม
โน้ยเขามาหดหน้า
โอ้
ถ้าคนมาเขาก็มายกมือว่าคันเราบ่บอกข้อยก็เฮ้ยสิดวงชะตาถือกับผู้มาขอน่ะก็บ่จักว่า
อืมค่ะแม่
มันก็มีลุมมีเทิงนอว่าแล้วจักเพิ่นสิ ให้เราได้ว่า
ค่ะ อ่ะ ไปดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเด้อก่อนจะลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เอาย้ำย้ำนะคะ ชัดบ่ท่านผู้ชม ชัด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 บ่แม่ น้องเขียนชัดบ่
ชัดเด้อ
เนาะ เอาเขียนหมดทุกตัวเลยนะคะเก้าเก้าก็มีเก้าสองก็มีเก้าศูนย์ก็มีนะคะ เนี่ยเด้อเก้าเก้าเก้าสองเก้าศูนย์สามตัวเก้าเก้าศูนย์
พุ่นละถ้าเบิ่งวันที่หนึ่ง ถ้าเบิ่งวันที่หนึ่งพุ่นละเพิ่นก็เพิ่นสิให้บาน
มือสุดท้ายบ่
มื้อสุดท้าย
ที่ได้ฝ่าวตื่นมาแต่เช้าก็ต้องอาบน้ำตื่นมาจับกล่องแรงมาเลย <laughs> เอาจังสันเนาะ
เอาแต่ไอ้หัวเด้อ
<laughs> เอากับมันสิบ่ทันเนาะ มาอาบน้ำใช่มันก็สายแล้ว
แม่นที่อาบน้ำตู้อยู่หันมันบ่แล้วจักเทื่อเด้อ
เอา หนูได้อาบน้ำดนเนาะหนูหังเอาแป้งโอบดนเนาะ
อันคือแม่นี่ตู้ตู้บ่
<laughs> เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามากะ
คนไปในเมืองกับแม่นนั่นแหละอันบ่
พิมพ์รอติดตามนะคะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
อันนี้บ่ได้ไป จ้า
พิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้อว่าแม่สิฝันบ่แต่ว่าก็เที่ยวมาเล่นสิแวะมาหาแม่อยู่ดอกนะคะ มาเล่นมาหัวน้ำแม่อยู่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ